วัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาแนะนำวิธีการประกอบเลื่อยนะคะ ตัวเลื่อยนะคะที่หลายๆคนซื้อมาเนาะ บางทีอ่ะ เอ่อ จะมือใหม่จะยังไม่รู้วิธีการประกอบนะคะ ตัวเลื่อยนะคะที่เขาให้มาเนาะ ก็จะมีบาร์นะคะ เป็นบาร์ส่วนมากจะเป็นบาร์ตัวนี้นะคะ บาร์จะเป็นหัวลูกกลิ้งนะคะ ให้มาในตัวบาร์นะคะจะบอกอ่า มีเบอร์นะคะ มีเบอร์ว่าเป็นเบอร์ขนาดกี่นิ้ว ใช้ฟันโซ่ทั้งหมด ใช้ตีนโซ่ทั้งหมดกี่ตีนนะคะ ตัวนี้จะเป็น สิบเอ็ดจุดห้า ทับ สี่สิบสาม นะคะ สี่สิบสาม คือตีนโซ่นะคะ ลูกค้าจำไว้ให้ดีนะคะ สี่สิบสาม อ่ะ ถ้าเกิดโซ่หมดโคม โซ่ขาดโซ่ยืด เราแต่บาร์ยังไม่พัง เราไปซื้อโซ่ได้นะคะ บอก บอกร้านเขาว่า อ่า สิบเอ็ดจุดห้า สี่สิบสาม ตีนโซ่นะคะ อ่ะ ตัวนี้โซ่นะคะ เดี๋ยวแกะก่อน อ่ะ เขย่าเขย่านะคะ ก็จะลงละ ตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่า ตีนโซ่ ด้านล่างนะคะ ที่มี อ่า รูรูอยู่ อันนี้เรียกว่าตีนโซ่นะคะ ตรงนี้เรียกว่าโคมโซ่ ฟันโซ่นะคะ อ่ะ ตัวนี้จะเป็นไซส์ สามทับแปด พี อ่ะ จะเป็นไซส์เล็กนะคะ สามทับแปด พี เวลาประกอบ อ่ะ ใส่ ตีนโซ่เข้าไปในร่อง ในร่องนี้นะคะ ให้อยู่ ในร่อง อ่ะ สังเกต พอเข้าร่องแล้ว ตัวฟันเฟืองเขาจะเข้าไปประกบกัน ถ้าโซ่ที่เราซื้อมาถูกต้องนะคะ ถูกต้องเนี่ย ตัวตีนโซ่จะไม่โดด จะไม่โดดกับลูกกิ้งนะคะของบาร์ อ่ะ ลูกค้าดูได้ เวลาประกอบเข้าไปในเครื่องนะคะ ฟันโซ่ อ่ะ ฟันโซ่นี่นะคะ ฟันโซ่ ฟันโซ่จะหมุนไปด้านหน้านะคะ หมุนไปด้านหน้าบาร์ เวลาเราประกอบ ถ้ากลับหลังอย่างนี้เนาะ ฟันโซ่ ฟันโซ่ย้อนหลังกลับมาอย่างนี้ แสดงว่าเราประกอบผิดด้านนะคะ โซ่จะไม่ เวลาตัดไม้มันจะไม่เข้านะคะ ลูกค้าสังเกตหน่อยนิดนึงว่าทำไม อ่า โซ่เราถึงตัดไม่เข้า อ่า อ่า อย่างนี้นะคะ อ่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาประกอบ ในตำแหน่ง อ่า เดี๋ยวเราก่อนประกอบ เดี๋ยวแนะนำตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะคะ จะเป็นร่อง ร่อง อ่า ใส่เข้าไปในเครื่องนะคะ ที่เป็นจุดๆตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นรูสำหรับใส่น็อตตั้งโซ่นะคะ ตัวนี้เป็นรูน้ำมันดำนะคะ น้ำมันเลี้ยงโซ่ อ่า ตัวนี้ต้องหมั่นทำความสะอาดนะคะ เพื่อให้บาร์เราใช้งานได้ทนขึ้นค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าประกอบเข้าเครื่องเลยเนาะ ประกอบด้านไหนก็ได้นะคะ บาร์จะหัน ยี่ห้อหมุนยี่ห้อขึ้น หรือว่าเอายี่ห้อลงก็ได้ แต่ที่สำคัญนะคะ ฟันโซ่อย่าลืมหมุนไปด้านหน้า ประกอบเข้าไปให้มันตรงร่องนะคะ ตรงร่องเหมือนเราใส่ซี่รถจักรยานเลย ประกอบจากด้านหลังมาด้านหน้า ตอนประกอบนะคะ ดันเข้าไปก่อน ขับใส่เข้าไปแล้วนะคะ นี่เราใส่เข้าไปเสร็จแล้วดันเข้าไปนะคะ ให้สุด พอดันเข้าไปสุด ดูตีนโซ่นะคะ เข้าไปในร่องสเตอร์ แล้วก็ ประคองนะคะ พอมันลงเข้าแล้ว เอาขยับบาร์นิดนึงโซ่ให้มันตึง ตัวนี้จะเป็นฝาเบรกนะคะทุกคน ฝาเบรก ฝาเบรก อ่ะ ฝาเบรกจะประกอบไปด้วย น็อตตั้งโซ่นะคะ น็อตตั้งโซ่บางรุ่นบางยี่ห้อ น็อตตั้งโซ่จะอยู่ด้าน อ่า ด้าน ด้านนี้นะคะ บางรุ่นบางยี่ห้อ น็อตตั้งโซ่จะอยู่ตำแหน่งนี้ ใช้ได้หมดค่ะ ไม่ผิดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาประกอบกัน ตัวน็อตตั้งโซ่นี้นะคะ ใส่เข้าไปในรูน็อตตั้งโซ่ ใครตามไม่ทันเราย้อนกลับไปนะคะ บอกว่าตัวไหนคือรูน็อตตั้งโซ่นะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ รูน็อตตั้งโซ่ด้านล่าง ประกอบตัวนี้ให้มันเข้ากันก่อน อ่ะ ประกอบเขาก็จะสนิท เพราะเราประกอบตรงรูนะคะ ฝาเบรกจะสนิทไปกับ ตัวบาร์ เสร็จแล้วเราก็ ขันน็อตค่ะ ขันน็อตจับบาร์นะคะ เป็นน็อตที่เขาให้มา น็อตตัวเมียตัวใหญ่สองตัว อ่ะ นี่น็อตจับบาร์นะคะ สองตัว ขันเข้าไป ไม่ต้องขันแน่นนะคะ ขัน อ่า พอบังคับไม่ให้บาร์ หมุนเฉยๆนะคะ ไม่ให้บาร์มันหลุด นิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเรามาเช็คดูซิ โซ่เรา ตึงหรือยัง ทำงานได้ไหม หรือยานไปไหม หย่อนไปไหมนะคะ เช็คตรงนี้ระยะ อ่ะ ถ้ามัน ถ้ามันยาน อ่ะ ถ้าอย่างเงี้ยมันยานเนาะ เราก็ มาหมุนน็อตนะคะ หมุนหมุนหมุนนะคะ หมุนตามเข็มนาฬิกานะคะ หมุนตามเข็มนาฬิกา บางทีไม่เข้าเนาะ เราลองขยับนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวเขาจะอยู่ใน ลักษณะพอดีมือเอง เสร็จแล้วเราก็พอเราได้ เรา เราได้แล้ว เรามีความรู้สึกว่าเราได้แล้วเนาะ หมุนน็อตนะคะ หมุนให้ตึงมือนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ไม่ต้องเอาแบบแรงมากเนาะ บางทีบางคนแบบ หมุนแรงมาก หมุนแรงมากจนแบบว่ากลัวมันหลุด มันทำให้ด้านในนะคะ ตัวแข้งอะพัง เพราะตัวนี้เขาส่วนมากเขาจะเป็นอลูมิเนียม พอเราหมุน หมุนสุดเกิน หมุนแน่นเกินไปเนี่ย ตัวด้านในอลูมิเนียมเขาเกลียวจะหวานนะคะ มันก็จะทำให้น็อตเราพัง น็อตเราหลุด อ่า ตัว เวลาเนี่ยมันก็จะบังคับบาร์ไม่อยู่นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วลองลองขันตึงมือละ ลองเช็คดู มันหมุนได้ไหมอ่ะถ้าโซ่เราใช้มือดึงอย่างเงี้ยได้นะคะ แสดงว่าเราตั้งโซ่ได้พอดีแล้ว แต่ถ้าดึงไม่ไป ดึงไม่ไปเลย ให้เรามาคลายโซ่นิดนึง ก็คือ เวลาจะคลายโซ่นะคะ คลายน็อตตัวนี้ก่อน คลายน็อตตัวนี้ แล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกา สักนิดเดียวค่ะ ไม่ต้องเยอะ อ่า มันก็จะทำให้เขาวิ่งได้ดีขึ้น อ่ะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ วิธีการประกอบ อ่ะ เสร็จแล้วก็หมุนกลับคืนค่ะ ทุกระยะ แค่นี้เองนะคะ ง่ายๆ ทำง่ายๆ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเบรก ตัวนี้จะทำหน้าที่เบรกนะคะ กรณีที่เราขึ้นต้นไม้ เราสตาร์ทเครื่อง เรากลัวแบบว่ามือเราไปโดนจับ แล้วเครื่องมันเร่งเองอัตโนมัติ เราสามารถใช้เบรกได้ หรือบางคนเนาะ แบบ อ่า ประกอบแล้วไม่รู้ว่าตัวเบรกเนี้ย ตัวเนี้ยเขาคืออะไร <laughs> ใช้ทำงานยังไง บางทีมันเบรก พอมันเบรกเนี่ย มันหนัก มันเบรกนะคะ ตัวเนี้ยที่เสียงดังแก๊กเมื่อกี้คือมันเบรกละ ตัวโซ่มันจะไม่หมุนนะคะ ดึง ลองดึงดู โซ่จะทำงานไม่ได้ เพราะมันเบรกอยู่ ตัวเบรกเนี้ยมันจะ อ่า ทำให้เหล็กหนีบตรงคลัตช์นะคะ หนีบตรงคลัตช์แล้วจะบังคับไม่ให้โซ่วิ่งนะคะ ถ้าเกิดกรณีที่แบบนี้นะคะ ลูกค้าเห็นโซ่ไม่วิ่งแล้วลูกค้าเร่งเครื่องเนาะ เร่งเครื่องนานๆ ตัวนี้จะไหม้นะคะ อ่า ตัว ตัวเบรกจะทำให้ฝา ฝาเบรกไหม้นะคะ การทำงานของโซ่ คือพอเรานี่ไปมันวิ่งได้ค่ะ มันวิ่งได้แล้วสักพักหนึ่งนะคะ มัน มันวิ่งได้ แต่ว่าตรงนี้จะไหม้ แต่ว่าโซ่จะใช้การได้ไม่ดี อ่ะ แค่บีบเข้านะคะ ง่ายๆ บีบเข้าให้สุดนะคะ แล้วเราโซ่หมุนได้ปกตินะคะ อ่ะ ทิปง่ายๆ ทิปง่ายๆวันนี้นะคะ ในการประกอบ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจแม่ค้าด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ